มีผู้ใดเคยเป็นบ่พี่น้อง ไปตลาดสองรอบ ไปซื้อของปึ๊บมาฮอดบ้านเนาะ กำลังสิเฮ็ดแนวกิน ซื้อแล้วจ่ายเงินแล้ว ย่างไปซื้อนั่นซื้อนี่กลับมาฮอด หมูหาย <laughs> เฮ็ดจั่งใด ก็ได้กลับไปซื้อ โอ้โอ้กลับไปตามหาหมู แล้วพาพี่น้องไปนำหาหมู แล้วพี่น้องสิงงนะ อยู่ซื่อๆอิหยังอิหยังพาไปเที่ยวตลาดบุรีรัมย์ ตลาดบุรีรัมย์ก็ ตลาดในเมืองนะครับ เป็นตลาดสดก็เริ่มตั้งแต่ เที่ยงคืน คือกรณีแบบไปซื้อส่งซุมนี้เนาะ ซื้อผักซื้อมียกเป็นถังยก ยกเป็นถุงเป็น อะไรพวกเนี้ยก็คือเหมือนซื้อไปขายต่อหรือซื้อไป เปิดร้าน เนาะก็สิมี ช่วงเที่ยงคืนตีหนึ่งก็คือไปได้นะครับ ตลาดเปิด แต่ถ้าช่วงพีคเลยก็คือประมาณนี้ นี่ตีสาม ตีสี่ อันนี้คือบ่มีหม้องจอดแล้วรถอ่ะต้องจอดไกลแล้วเนาะ อันนี้คือทั่วไปเริ่มพลุกพล่านของกิน ของปรุงสุกอะไรก็จะเริ่มมีแล้วนะครับ บรรยากาศ แต่ว่าเขียงงัวนี่ มีอยู่เขียงเดียว เออ นี่คือ ตลาดบุรีรัมย์นะครับก็จะมีอยู่เขียงเดียวนี่แหละ มีอยู่เขียงเดียวที่เหลือมีแต่หมูแต่ไก่ เนาะ เพราะส่วนมากถ้าเป็นเนื้อเนี่ยของบุรีรัมย์เพิ่นสิเปิดเขียงอยู่ข้างนอก อ่านั่นสิมีหลายเขียงนะครับ แต่ถ้าไปตลาดเช้าเนี่ยกะไปกินวัวนี่ บาง ก็สักประมาณสักตีสามตีสี่นี่แหละมั้ง ถ้าจะเนาะ หรือห้างเทื่อผมก็ไปตีห้าก็บ่มีแล้วเบิดแล้วจั่งซี้นะ สรุปถ้าอยู่ในบุรีรัมย์นี่ถ้าเป็นเมนูเนื้อเขียงวัวก็ เขาจะเริ่มกัน ประมาณสิบโมงนะครับสิบโมง เขียงนั่นสิบโมงเขียงนี่ประมาณบ่ายโมงบ่ายสอง อันนี้ก็ ก็ประมาณช่วงบ่ายคือกัน ก็สิแปลกเด้ บ่คือทาง สารคามเนาะ ไปไปตามหาหมูกันพี่น้อง ขณะนี้ อยู่ตลาดบุรีรัมย์พี่น้อง ฝั่งทางพู้นก็จะเป็นตลาด ขายส่ง เราจะไปซื้อแต่หมูอย่างเดียว
ร้อยแปดสิบ
ตลาดเช้าบุรีรัมย์ ไอ้ผักกาดนั้นขายยังไง นะ
ไหนพี่
ผักกาดนั้นนะเขาเรียกหยังผักกาดหยัง
ผักกาดขาวสามแพ็คห้าสิบ
เอาสามแพ็ค
เนี่ยอันนี้ใส่ถุงมาสามแพ็ค ร้อยแปดสิบห้าสิบเป็นสอง
วันนี้มาแนวแปลก กินมังสวิรัติมานี่
ว่าไงพี่ เอาไปเจ็ดสิบบาท
ฮะ
เอาไปเจ็ดสิบบาท
เต้าหู้ขาวบ่มีเต้าหู้ไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
ตลาดบุรีรัมย์
กินไปขายของไปก่อน
เรามาตามหาหมู ที่เราซื้อไว้ ซื้อหมูแล้วไปฮอดบ้านบ่มีหมูพี่น้องเอ้ย เป็นไปได้จั่งใด ตอนแรกประมาณตีสอง นะครับ บ่มีบ่มีคนหลายปานนี้เดะ ตอนนี้จักโมงแล้วบุครับ นำหาหมู ของตกครับของตก ซื้อหมูแล้วหมูหาย ตายแล้ว แต่มาถามร้านก่อนว่า ข้อยได้เอาหมูไปบ่ วุ่นวาย เห็นหมูบ่
บอสถือไปหมดแล้ว
ใช่ไหมต้องไปอยู่ร้านนู้น <laughs>
ไปหมดแล้ว
เอาแล้วพี่น้อง ตามหาหมูครับ ซื้อหมูโลครึ่งไปฮอดบ้านกำลังสิเฮ็ดกิน
มีเขามีร้าน
ให้พี่น้องต่างประเทศดูบรรยากาศตลาดเช้า อ่าเช้าบุรีรัมย์ครับ แต่ว่าจำบ่ได้เด้ว่าซื้อ ผักอยู่ร้านใด ไปซื้อผักกาดร้านใดวะ
มันก็ยังไม่มีน้ำแข็งเลยนะนี่นะ
ไปซื้อผักกาดร้านใดวะ
แบตเบิร์ด
จำบ่ได้ เสี่ยนนท์โทรมานะ มือถือหลายอย่าง เป็นความฮา แม่ผมได้ลืมหมูไหม
ไม่มีลืมอะไรเลย
ลืม
เอาไปหมดทุกอย่าง
ใช่ไหม
หิ้วมาจากข้างในหรือเปล่า ข้างในที่เห็นหิ้วมานะ
<laughs>
มีเห็ด
มีแต่เห็ด
ผักกาด
เออ
อ่ามีอยู่สองถุง
แต่ว่านี่แหละ <laughs> ร้านสองเนี่ยร้านที่ซื้อผักกาดนี่แหละ <laughs> หา จำบ่ได้พร้อมวันนี้ว่าซื้อผักกาดร้านใดเด้ หาบ่พ้อก็ซื้อใหม่ซั่นตั่ว ข้อยซื้อร้านใดบุผักกาดนะ เราจะเจอไหมพี่น้อง
มาตั้งนานแล้วป้า
ข้อยซื้อ ข้อยซื้อผักกาดร้านใดฮะ ผมได้ซื้อผักกาดร้านนี้ไหมฮะ
ซื้อประกาศ
เห็นหมูไหม
ของหน้าฮะโน่
โอ้เจอแล้วพี่น้อง <laughs> ข้าได้คุยโทรศัพท์ครับ นี่แหละ เราเห็นหมูแล้ว
หกสิบ
ไม่ใช่ของฉัน
เอา
เอาเนี่ย
เดี๋ยวจะโดนเลยนี่ก็อะไรก็ไม่รู้
ขอบคุณครับ เอา อันนี้บ่แม่นคอนเทนต์นี่พี่น้องถามแม่ค้าได้ ไปฮอดบ้านแล้วลืมอีหลี
อะไรฉันว่าประมาณ
เนาะ ใช่ไหม
ใช่
ลืมจริงใช่ไหม
ลืมลืมลืม ดูเขาตามที่
ที่หลังกลัวหมาเพราะว่าหมามันมาพาดอยู่ตรงนี้
หมาน่ะมันหมามันมองมองนี่แล้วฉันเอ้า
ว่ามันของใครเดี๋ยวมีคนมาถามหา
ของใครแล้ว เนี่ยบอกจะจะเข้ามาเอานี่แล้วเลยว่า
อืม ลืมจริงนะครับบ่แม่นคอนเทนต์เนี่ยข้อยไปฮอดบ้านจนเปลี่ยนชุดแล้ว นะตลาดบุรีรัมย์นะครับเปิดตั้งแต่เที่ยงคืน เที่ยงคืนตีหนึ่งก็มาได้ แม่ค้าเลาเหลียวเบิ่งหน้าอยู่ ตอนแรกกัน ร้านมันยังบ่หลายปานนี้นะ เรามาตอนประมาณตีหนึ่งนะครับ เรามาประมาณตีหนึ่ง ความฮาจะบังเกิด
กลัวว่าใครจะไม่ไม่มีใครเอากับบ้านแม่มันขายนะ
เจอแล้วแม่ เจอแล้ว
เจอแล้วใช่ไหม
เจอแล้ว
รู้เรื่อง ข้างบ้านปลูกอยู่อ่ะ